ราคาทองคำกันหน่อยไหม
ขนาดเป็นวันหยุดนะ แต่ว่าตลาดท้องเขาเปิด
โอ ก็ยังเขาบอกไปต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้โห
เอาไหนลองดูราคาตอนเปิดตลาดเห็นว่าทุบสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ คือปรับไป สี่ ครั้งค่ะ ปรับขึ้นอีก สามร้อย บาท ก็ทำให้ราคาทองบ้านเราเนี่ยทะลุบาทละ สี่หมื่นสี่พัน บาทแล้วนะคะ โดยราคาทองคำวันนี้ก็ทะยานขึ้นแบบไม่หยุดเลยทีเดียว ทุบสถิติใหม่อีกครั้งนะคะ ราคาสูงสุดในประวัติการต่อ ก็คือโดยเช้าวันนี้เปิดตลาดมาปรับขึ้น สามร้อย บาท ทำให้ราคาทองแท่งตอนนี้อยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทะลุกรอบ สี่หมื่นสี่พัน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ราคาทองคำส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าราคายังอยู่ในช่วงขาขึ้นอีก อาจจะแตะบาทละ หนึ่งหมื่นขออภัยสี่หมื่น
อ่ะสี่หมื่นก็พอแล้วถ้าหมื่นหมื่นผมจะซื้อสักสิบบาท
สี่หมื่นห้าพัน บาท โอ
ล่าสุด้ปรับครั้งที่ห้านะขึ้นมาอีกบาทละห้าสิบบาท
จริงปะเนี่ย
จากราคาที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ทองคำแท่งออกบาทละ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาททองรูปพรรณออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันสองร้อย บาท
โอ้โห คุณอัปเดตตลอด
ใครจะขายก็ใครพอคนจะขายก็
ชะลอไว้ก่อน
ชะลอไว้ก่อนสักพักพอจะขายปุ๊บลง
เออ โถเอ้ย ลูกงี้ขายแต่เช้า
ต่อคิวนานต่อคิวนานนะเอาทองไปขายคุณเคยไปต่อคิวหรือเปล่า
นี่ คุณไปแถวเยาวราช แถวยาวเหยียดเลยนะเออ
มา ยาวเหยียดเลยเหรอ
ไม่ได้ไปซื้อไปขาย
อ้าว
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ